ทุเรียน ทุเรียนครับผม ทุเรียนหลังบ้าน ใบยังเริ่มแตก 1 เดือนแล้วแหละต้นนี้ ต้นน้อยๆ แวบ นี้องุ่นครับผม องุ่นไทยมัสคัส ญี่ปุ่น เจแปนเนาะ ยังไม่แตกเลย นี่ตอป่าเนาะ เขาเสียบยอดมา ยอดยังไม่แตก แต่ใบร่วงหมดต้นนี้ <laughs> พูดง่ายคือระบบรากมันไม่ดี ถุงมันแตกต้นนี้ ถุงแตก และอีกต้นหนึ่งครับผม สามต้นเนาะ ไทยมัสคัส ของเจแปน เกาหลี ต้นนี้ระบบรากดี แต่ยอดยังไม่แตกเนาะ ลงได้ 2 วัน ฝนตก ต้นนี้ระบบรากเดินดีครับผม เดินดีมาก ตอป่าเนาะ ตอป่าเขาเสียบยอดไทยมัสคัสมา ของแท้เปล่าไม่รู้เนาะ โดนแหกตาเปล่าไม่รู้เนาะ ยังไม่แตกยอดครับผม สามต้นเลยเราขยาย สามารถขยายได้ ดูว่ามันเป็นของแท้ไหม ปลูกมามันจะเป็นไทยมัสคัสไหม <laughs> มันมีวิธีการขยายเนาะ ขยายองุ่น ปลูกตอป่ามาแล้วก็เราก็ค่อยขยายเอาเองครับผม แค่สามต้นนี่แหละ เราสามารถทำให้เป็น 100 ต้นได้ 1,000 ต้นได้ วิธีการปลูกองุ่นวันนี้ ไทยมัสคัส วับ เป็นไงบ้างเนาะ ใบออกมาสวยไหมครับผม หมอนทอง เนี่ยใบใหม่ครับผม ใบใหม่นะเนี่ย เขียวปึ๊บเลย นี่ใบใหม่ แตกยอดที่สวยครับผม อันนี้ก็ใบใหม่ครับผม ใบใหม่งามๆเลย ต้น 70 บาทต้นนี้ ทุเรียนหลังบ้าน นี่หมอนทอง อันนี้มูซันคิง <laughs> มูซันคิงก็แตก แตก แตก แต่ใบไม่เดินต้นนี้ เพราะเรา <laughs> ใบร่วงหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวแตกยอดใหม่ ดูดิ เดือนหน้า ต้นนี้ยังไม่ไปไหนเลย แต่ต้นนี้ครับผม ดูต้นนี้กัน ดูต้นนี้กัน ต้นนี้แตกดีมาก อันนี้ใบใหม่ อันนี้ใบใหม่ครับผม ยอดเดินใหม่แล้วเนี่ย อันนี้ใบใหม่ครับผม ใบใหญ่อะ ใบใหญ่มากครับผม ออกมาแล้วต้นเนี้ย เดินแล้ว รากเดิน ระบบรากเดินดี แต่ต้นแรก <laughs> ต้นแรกหงอยอยู่ ดูระบบรากครับผม รากมัน นี่ใบมัน ใบมัน ใบใหม่ครับผม ใบใหม่นะเนี่ย ว้าว เห็นไหม แตกมา ใบใหม่ มูซันคิงต้นนี้สวย ที่แรกก็รากเน่าๆเนาะ ต้นที่สอง แต่ต้นเอาไปมาต้นแรก มันนิ่ง มันไม่เดินเลยอะ <laughs> แต่แตกดีดี แตกยอดดีดี ต้นยังนิ่งเลยอะ นิ่งเลยต้นแรก เอาไปมานิ่งเลยต้นนี้ แวบ